ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เราก็มาต่อคลิปที่แล้วเลยนะครับ ชั้นเขาวงกตชั้นที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้า กองทัพจักรวรรดิที่ก้าวเข้ามายังชั้นนี้ ถูกบังคับให้ต้องสู้กับฝูงแมลงที่ไม่สิ้นสุดการโจมตีอย่างหนักของฝูงแมลง ต่อเนื่องโดยไม่สิ้นสุด พวกมันไม่กลัวตายฝูงแมลงโจมตีอย่างไม่ขาดตอน เขาวงกตวันแรกเหล่าพลทหารที่ถูกส่งมาเป็นกลุ่มแรก แม้จะอ่อนแรงกับการจู่โจมที่รุนแรงของแมลง แต่ก็ไม่ได้เกรงกลัว พวกเขาสร้างฐานที่มั่นตรงทางเดินที่ ที่ยึดพื้นที่มาได้แล้ว และพวกเขาก็ทำการรับมือเดี่ยวนั้น แมลงยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติถึงหลายสิบเท่า ไม่เพียงแค่น่าสยดสยอง แต่พลังของมันก็น่าเกรงขามด้วย หากประมาทอาจจะถูกมันฆ่ากินเอาในชั่วพริบตา แต่ถ้าใจเย็นลงได้ก็สามารถมองออกว่า แต่ละตัวไม่มีพลังที่ไร้กาจเลย และการที่มันออกมาไม่ขาดตอนก็หมายถึงหินผนึกเวทที่ได้มาก็จะมหาศาลด้วยเหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นยังมีคุณภาพที่สูงทำให้ใบหน้าของเหล่าพลทหารแจ่มใสขึ้นมา เหล่าพลทหารคิดว่าอะไรกัน ไม่ได้ไร้กาจอย่างที่คิดเอาไว้เลยนี่นา ถ้าเป็นปาร์ตี้ของนักผจญภัยทั่วไปแล้วก็จะพักผ่อนไม่ได้ มีแต่ต้องสะสมความเหนื่อยล้าและสักวันหนึ่งก็จะแสดงพลังเต็มที่ไม่ได้ แล้วล้มลงไป แต่ว่าถ้าเป็นพวกตนแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลย หากเป็นหน่วยรบที่ผ่านระดับการฝึกซ้อมสูง จะเป็นคนปราบปราม อย่างฝูงแมลงน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ ต่อให้แมลงมีมากมายสักแค่ไหน กองทัพจักรวรรดิก็ไม่พ่ายแพ้ด้านจำนวนเหมือนกัน ถ้าเหนื่อยล้าก็เปลี่ยนตัว รักษาให้อยู่สภาพที่เตรียมพร้อมรบอยู่เสมอด้วยเหตุนี้ฐานที่มั่นจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การปราบปรามก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีเวลาต้องมาพักผ่อนหย่อนใจ ถ้าพูดออกมาปัญหาก็มีเพียงแค่เรื่องนั้น กลับกันสิ่งที่ได้รับมากับเยอะกว่า ในชั้นนี้ซึ่งเป็นสวนสวรรค์ของเหล่าแมลง มีห้องลับอย่างโถงต้นไม้หรือถ้ำที่นั่นมีอสูรที่เก่งกาจก็จริง แต่ก็มีสมบัติด้วย มีทหารที่ยิ้มแย้มกับความมั่งคั่งของสมบัติคงจะเป็นคนที่เปิดกล่องสมบัติแล้วค้นพบดาบสั้น จากข้างในกล่องเมื่อครู่นี้ ดาบสั้นนั่นเป็นผลงานฝีมือดีที่ผสมผสานทองคำและเงินเข้าด้วยกันอย่างดี แค่มองก็ดูมีคุณค่าสูงแล้ว ประสิทธิภาพเหมือนจะว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมด้วย ประกายของใบมีดเป็นตัวพิสูจน์ว่าทำมาด้วยเหล็กกล้ามนตากระทั่งสินค้าที่ทำด้วยเหล็กกล้ามนตา แค่ส่วนที่เป็นแกนก็มีราคาสูงแล้ว แต่ดาบสั้นนั้นสร้างขึ้นมาจากเหล็กกล้ามนตาเพียงอย่างเดียวเลย สมเหตุสมผลแล้วที่ทหารคนนั้นจะยิ้มแย้มออกมา ในตอนที่เขาเข้ามาในเขาวงกตนี้ ได้มีการอธิบายแล้วว่ากองทัพจะรับฝากของอย่างหินผนึกเวทเอาไว้ ถ้าเป็นของเล็กน้อยอย่างดาบสั้นแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะปล่อยผ่านไป แน่นอนต้องรับการตรวจสอบของพกพาติดตัวในภายหลังอยู่ดี แต่แค่พิจารณาเรื่องผลงานจากการปราบบอสที่ปกป้องสมบัติแล้ว วัตถุนั่นจะกลายเป็นของทหารไม่ผิดแน่นอนเหล่าทหารที่อยู่รอบด้านดูท่าแล้วก็จะอิจฉาอยู่เหมือนกัน แต่ทุกคนก็คิดอยู่ในใจว่าต่อไปจะเป็นตาของตัวเอง ถ้าไม่ใช่เพราะผลประโยชน์แบบนั้น คนสู้อย่างต่อเนื่องกับฝูงแมลงในที่นี้แบบนี้ไม่ได้แน่นอน หินผนึกเวทที่เก็บมากลายเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ หินผนึกเวทความบริสุทธิ์สูงตามปกติแล้วเป็นของที่หายากนั้น เพียงแค่ปราบปรามอสูรที่นี่ก็ได้มาอย่างง่ายดาย นี่สินะที่เรียกว่าหยุดหัวเราะไม่ได้ ถ้ามีขนาดนี้แล้วก็โบนัสจะไปไหนไกล จากที่ได้ยินมาสภาพของชั้นอื่นก็คล้ายๆกัน ที่น่าเวทนาคงจะเป็นชั้นที่ล้นไปด้วยคนตายละมั้ง หากมีวิญญาณคนตายเป็นคู่ต่อสู้ ของที่ได้มาก็น้อย ตรงกันข้ามกับความเหน็ดเหนื่อยในการปราบปรามเมื่อเทียบกันแล้ว ชั้นที่แมลงยั้วเยี้ยแห่งนี้ก็คงจะเป็นชั้นจำพวกที่ถูกหวยก็ได้ อย่างน้อยสมบัติที่ได้มาเป็นสิ่งที่ทำให้พอใจได้ ทุกๆคนเมื่อกลับไปแล้วก็น่าจะมีแต่ความรู้สึกดีๆ พวกเขาต่างคิดเรื่องเพ้อเจ้ออย่างมีความสุข เหตุการณ์ประหลาดก็ได้เริ่มขึ้นในวันที่สอง ทหารคนนั้นได้เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เพราะศีรษะของพวกพ้องที่เดินอยู่ข้างๆอยู่ดีๆ ก็กลิ้งอยู่ที่พื้นแล้ว ก่อนที่เขาจะได้ลงไปกลิ้งอยู่ที่พื้น เขาก็พูดทิ้งไว้ว่า ถ้ากลับไปแล้วจะไปเที่ยวอะ ทหารคนนั้นก็ได้มองขึ้นไปหาร่างที่ไร้ศีรษะของตนเองจากบนผืนดิน และแสดงสีหน้าที่งงงวยออกมา เสียงที่ไม่เป็นเสียงนั่นได้เงียบลงกลางคัน แล้วก็ได้อ้าปากค้างเอาไว้อย่างนั้นละอองเลือดก็ได้พุ่งออกมาเลือดตกลงไปใส่พวกพ้องอยู่รอบด้านราวกับว่าน้ำพุแล้วในตอนนั้นทหารก็ได้พานตะโกนว่า เออเฮ้ย ทหารก็ได้ตะโกนสุดเสียง ผมคิดตามไม่ทันกับสภาพที่ดูน่าเวทนาของฝ่ายที่พูดด้วยจนมาถึงเมื่อกี้นี้ แต่ทหารคนนั้นก็โชคดีแล้ว ไม่ต้องใช้หัวคิดไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขาถูกเรียกให้เป็นเหยื่อรายต่อไป ศีรษะก็ได้ตกลงมาดังตุ๊บ ชายคนนั้นก็ได้หยุดหายใจในทันที เช่นเดียวกันกับทหารคนแรกที่กลายเป็นศพที่พูดไม่ได้แล้ว สถานที่ที่พวกเขาตายคือชั้นที่เจ็ดสิบเก้า เป็นสถานที่ที่ดอกไม้งดงามบานสะพรั่ง เป็นชั้นที่เพิ่งคิดได้อยู่เมื่อครู่นี้ว่าเป็นเขตปลอดภัย และในตอนนั้นต่อหน้าของเหล่าพลทหารก็ได้มีคนพูดว่า ฮือฮือคุ้มจริงๆที่รออยู่หนึ่งวัน มีเหยื่อเข้ามารวมตัวกันเยอะ จงใจเข้ามาให้ล่ายังไงล่ะเหนื่อยหน่อยนะพวกเจ้าจงตายและกลายเป็นอาหาร เพื่อพวกข้าเถิดนะ ได้ยินเสียงนั่นชัดเจน เสียงที่ไพเราะดังก้องอยู่ในฟอร์นั่น นั่นคือเสียงคำพูดของผู้เป็นราชนี คือเสียงอันไพเราะของฟอร์บอสผู้ปกปักรักษาชั้นนี้ Insect Queen อาบิโตะนั่นเอง เสียงของอาบิโตะก็ได้เปลี่ยนเป็นคลื่นจิต ดังก้องมาทั่วทั้งฟอร์ซึ่งสื่อคำสั่งไปถึงเหล่าลูกน้องที่สวามิภักดิ์ต่อเธออย่างแน่นอน ที่อาบิโตะนำทัพอยู่เรียกว่าอามีวอสผึ้งกองทัพตัวตนของมันคือกลุ่มนักฆ่าที่มีรูปร่างเป็นผึ้งซึ่งมีความยาวถึง สามสิบ เซนติเมตร มีสุดยอดประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยม ไม่มองพลาดเหยื่อที่หลบซ่อนอยู่ ปีกใสเล็กๆกลายเป็นของมีคมอันน่ากลัว ที่ส่งคลื่นแรงสูงออกมา เคลื่อนไหวเข้ากับสถานการณ์ด้วยความเร็วสูง แบบผิดกฎเกณฑ์ทั่วไปอย่างง่ายดาย Silent Killer ที่ลอบเข้ามาใกล้ด้วยความเร็วเหนือเสียง การที่จะต่อสู้กับอาร์บีวอตได้ เพียงแค่สายตาจับการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมอย่างเดียวก็ไม่มีความหมาย หากไม่ข้ามผ่านขีดจำกัดของเผ่าพันธุ์ ที่เรียกว่ามนุษย์ไปก็ไม่สามารถสัมผัสศัตรูได้ หากไม่มี Extra Skill เรื่องการคิดคำนวณพร้อมกับตอบสนองความเร็วสูง ตั้งแต่ต้นก็ทำอะไรไม่ได้กระทั่งจับการเคลื่อนไหวของศัตรู เป็นอสูรน่ากลัว เพียงแค่ตัวเดียวก็ถูกกำหนดระดับความอันตรายให้เป็น rank A พิเศษแล้ว และอีกอย่างที่นานาประเทศฝั่งตะวันตกในกรณีที่พบเจอ แม้แต่ตัวเดียวสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินก็จะประกาศออกมา มันจะถูกรายงานไปถึงแผนกเบื้องบนของแต่ละประเทศ และตั้งคณะหน่วยปราบปรามโดยเหล่าอัศวินชั้นสูงขึ้นมาทันที หากทำได้ก็จะให้เหล่าครูเซเดอร์ออกปฏิบัติการ เริ่มออกปฏิบัติการตามแผนการกวาดล้างจากอาณาเขตใหญ่ ไล่ต้อนจากการล้อมมั่นพลังศักดิ์สิทธิ์และใช้เวทมนต์อ่อนแรง และเวทมนต์เฉื่อยช้าทำให้มันอ่อนกำลังลงอย่างแน่นอนก่อนที่จะกำจัด แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นอสูรน่ากลัวที่ถูกออกกฎไว้ ถึงขนาดต้องเตรียมใจไว้ว่าต้องมีผู้เสียชีวิต ในกรณีที่พบเจอหลายตัว ระดับอันตรายจะดีดตัวขึ้นอย่างมาก ยิ่งกว่านั้น ถ้าเกิดถูกควบคุมดูแลโดยราชนีแล้วก็จะเป็นอย่างไรล่ะคำตอบนั้นก็คือ จำนวนของอาร์บีวอตที่ได้รับคำสั่งจากอาบิโตะมีมากกว่า หนึ่งพัน ตัว และที่เริ่มขึ้นคือการฆาตกรรมฝ่ายเดียว การมีความมั่นใจในฝีมืออยู่บ้าง ไม่ได้มีความหมายอะไร ต่อให้เป็นผู้มีฝีมือ rank A ก็ตาม ถ้าหากเป็นเลเวลที่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ตายตัว ผลลัพธ์ที่จะออกมาก็ไม่ต่างกับจากมือสมัครเล่น หากตอบสนองไม่ได้ที่เราคอยอยู่ก็คือความตายแน่นอน ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึง สิบ นาที ทว่าพลทหารที่มารวมตัวกันในชั้นนี้ก็ถูกฆ่ากันทั้งหมด ต่อมาชั้นเขาวงกตชั้นที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ ถ้าเป็นตอนนี้ก็พูดได้ว่าว่าวันแรกเป็น bonus time เหล่าพลทหารที่เหลือรอดอยู่ไม่ว่าใครก็คิดอย่างนั้นเหล่าสหายที่ร่วมรบด้วยก็ไม่อยู่แล้วทุกคนก็ได้ถูกฆ่าไปหมดโดยอสูรตัวนั้นที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมีความแข็งแกร่งราวกับเทพอสูร แต่ที่โชคร้ายไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นในชั้นอื่นๆก็เริ่มมีการแสดงโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันในตอนนี้ไม่ว่าใครก็กำลังต่อสู้ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังกำลังต่อสู้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ไม่มีทางเอาชนะได้เลยในแต่ละชั้นกับศัตรูที่แข็งแกร่งแต่ละตัวชั้นที่ แปดสิบเอ็ด เป็นสวงสวรรค์ของสัตว์อสูรตัวที่เก่งกาจเดินอย่างสง่าผ่าเผย นำพาฝูงอยู่ทว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นสัตว์อสูรที่ไร้ปัญญาสำหรับเหล่าทหารจักรวรรดิที่ผ่านศึกมาแล้วถือว่าเป็นศัตรูที่โค่นได้อย่างสบายๆหากเฉลี่ยความแข็งแกร่งต่อหนึ่งตัวแล้วคงจะมีระดับสูงกว่าแรงบีเพราะพวกมันปรากฏตัวออกมาเป็นทีมตั้งแต่สามตัวหรือห้าตัว เลยถูกบังคับให้ต้องสู้อย่างดุเดือดกว่าที่คิดเอาไว้แต่ก็ไม่ถึงขนาดต้องมีผู้บาดเจ็บล้มตายแต่ยังสามารถค้นพบบันไดอีกด้วยทั้งบรรลุเป้าหมายในการรวมตัวกับกลุ่มปราบปรามชั้นที่ แปดสิบสอง ผลลัพธ์ในวันแรกเป็นไปได้ด้วยดีมากจึงตัดสินว่าถ้าเป็นแบบนี้แม้จะใช้เวลา แต่หากมีเวลาหลายวันก็สามารถบุกยึดได้แต่ทว่าการปราบปรามวันที่สองพอเจ้านั่นปรากฏตัวออกมาสถานการณ์จึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงชั้นที่ แปดสิบสอง สิ่งที่ปรากฏตัวออกมาในเขตป่าทึบคือลิงที่มีสติปัญญาซึ่งพูดภาษามนุษย์ได้มันควบคุมลมและเสียงเหินฟ้าและเรียกพายุวานอนภูตขาวบริสุทธิ์ชื่อของมันก็คือเบียร์คู่เอ็นลิงเพียก สิ่งที่ประดับร่างที่อ่อนระชอยอย่างงดงามอยู่นั้นคือ ขนอันขาวสะอาดที่ร่างกายทะยานรอบสนามรบตามใจคิดนั่นความสวยงามขนาดตกอยู่ในสภาพสถานการณ์ที่เห็นภาพลวงตาเต้นรำวรยุทธ์ที่ใช้เป็นกระบองเฉพาะตัววิชาสังหารบนอากาศเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างอิสระแถมยังปล่อยคลื่นสัญญากาศไปได้ทุกทิศเป็นสัตว์อสูรที่ไร้กาจอย่างมากนั่นคือเบียร์คู่เอ็นนั่นเองเบียร์คู่เอ็นใช้วิชาพูดส่งผลให้กองทัพจักรวรรดิเกือบพังพินาศหลังจากที่เบียร์คู่เอ็นอาละวาดตามใจชอบไปราวๆหนึ่งชั่วโมงมันก็จากไปราวกับสายลมโดยพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอีกจากนั้นวันที่สองก็เกิดการจู่โจมขึ้นเป็นระยะพวกพ้องก็ได้ล้มลงไปทีละคนพวกเขาก็มีความภาคภูมิใจในฐานะทหารของจักรวรรดิต่อกรกับสัตว์อสูรนี้อย่างเอาเป็นเอาตายและพ่ายแพ้จากไป การยิงจู่โจมของหน่วยซุ่มยิงถูกปัดด้วยพายุเวทมนต์ที่มีผลทำให้มันอ่อนแรงลงและเกิดสภาวะผิดปกติก็ยังถูกขัดขวางด้วยวิชาพูดการโจมตีโดยสเปลกันไม่มีพลังเพียงพอในการทำลายอาณาเขตของลมถ้าอย่างนั้นหากใช้เป็นการต่อสู้ระยะประชิดล่ะทหารเสริมแกร่งของกองทหารจักรกลดัดแปลงที่รวมระดับแนวหน้าแม้แต่ในจักรวรรดิเองก็ถูกเล่นงานตามที่มันคิดตั้งแต่ต้นจนจบต่อยอดฝีมือถูกปั่นหัวโดยเบียร์คู่เอ็นราวกับเล่นกับเด็กและพอถึงเวลาเบียร์คู่เอ็นก็ได้ถอนตัวไป เหตุผลนั้นก็เข้าใจง่ายคือรอทหารจักรวรรดิมารวมตัวกันนั่นเอง ในตอนแรกก็ไม่พอใจที่ถูกเหยียบหยาม แต่ว่าตอนนี้ขอให้ถอนตัวไปทีเถอะจำนวนผู้รอดชีวิตในตอนนี้ต่ำกว่า หนึ่งพัน นายแล้ว แล้วก็ได้มีทหารคนหนึ่งคิดว่าสุดท้ายแล้ว ตัวเองจะมีชีวิตอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้กัน เขาก็คิดเรื่องแบบนี้รู้ไม่กี่รอบ วิสัยทัศน์ของทหารที่เห็นร่างเงาของลิงสีขาว ฟันเฟียงเพี้ยนไปตั้งแต่เมื่อไรกัน พวกเขาไม่มีทางหาคำตอบนั้นได้ และม่านทึบก็ได้ปล่อยลงมาปิดสายตาของเหล่าทหาร ชั้นที่ แปดสิบสาม เป็นอาณาเขตทุ่งหญ้าใหญ่ที่มีทิวทัศน์ที่ดีแผ่กว้าง มีการติดกับดักน่ารักอย่างหลุมพรางอยู่ด้วย แต่นั่นเป็นไปไม่ได้แม้กระทั่งสิ่งกีดขวาง มีสภาพอากาศที่ปลอดโปร่ง สีหน้าของเหล่าผู้เคลื่อนทัพก็แจ่มใส แต่ทว่าคืนวันที่สองกองทัพจักรวรรดิได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล ในตอนที่ดวงจันทร์ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้า มุ่งหน้าจากเสี้ยวไปเป็นดวงเต็ม มีกระต่ายโดดเดี่ยวพุ่งลงมาจากฟ้า โดยมีดวงจันทร์ดวงนั้นฉายอยู่เบื้องหลัง กระต่ายผู้นั้นควบคุมแรงโน้มถ่วง เจตโต กระต่ายจันทราการโจมตีของเจตโตไม่ได้แบ่งแยกมิตรหรือศัตรู แต่ในตอนนั้นจึงสามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องนึกถึงความเสียหายเลย ขึ้นอยู่กับเสี้ยวของดวงจันทร์ แต่ต่อให้เป็นดวงจันทร์ข้างแรม เกตโตก็มีพลังมากพอขนาดที่จะพลิกแผ่นดินฟ้าได้เลย ด้วยโปรยความรุนแรงที่เรียกว่าสุดยอดวิชาแรงโน้มถ่วงบทขยี้ทำให้กองทัพจักรวรรดิหัวปั่น แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ค่ำคืนจะมาเยือนอีกครั้ง และวันที่สามและหลังจากที่ดวงจันทร์เต็มดวง คืนที่พลังของเกตโตแสดงออกมาได้อย่างสูงสุดจะมาถึง ต่อมาชั้นที่ สี่สิบแปด ถนนทางเดินเท้าที่ปูอย่างซับซ้อน ก่อออกมาเป็นรูปร่างเขาวงกต สีหน้าของเหล่าทหารจักรวรรดิที่เดินในนั้นไม่ดีนัก มีสภาพที่เสียแรงไปมากกว่าที่คาดการเอาไว้อย่างรุนแรง และในตอนนั้นพวกเขาก็พูดกันว่า ขอน้ำหน่อย ไม่ได้หรอก ยังติดต่อกับหน่วยพลาธิการไม่ได้เลย อดทนหน่อยนะ โถ่เว้ย ยังแค่สามวันเอง อยากดื่มน้ำถ้าไม่ดื่มน้ำ ข้าวก็กินไม่ได้หรอกนะ ทหารสืบแก่งที่ได้รับการผ่าตัดดัดแปลงมากำลังบ่นอยู่เพราะว่าทนความแห้งในลำคอไม่ได้ เป็นสภาพที่ยากจะเชื่อในทันที แต่นี่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะสามารถสร้างน้ำออกมาด้วยเวทมนต์ได้ หลายคนก็เลยเตรียมน้ำดื่มมาในแค่ส่วนกระติกพกพาเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว พวกเขายังตัดสินแล้วว่าอาหารพกพาสำคัญกว่า มันกลับกลายเป็นผลร้ายแทน ดูเหมือนว่าชั้นนี้จะเต็มไปด้วยสารพิษ การรวบรวมน้ำที่อยู่ในชั้นอากาศ อย่างเดียวไม่สามารถดื่มได้เลย พวกเขาก็รู้เรื่องนั้นในวันที่สาม ในบรรดาเหล่าทหารเริ่มมีผู้ที่สุขภาพไม่ดีปรากฏตัวออกมา จนในที่สุดก็เข้าใจถึงสถานการณ์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว ยิ่งกว่านั้นพิษนี่เป็นพิษขั้นเลวที่เวทมนต์แก้ไขพิษไม่ได้ผล ไม่ว่าจะแก้สักกี่ครั้ง พอรู้ตัวอีกทีส่วนผสมของพิษก็ปนอยู่ในน้ำแล้ว ที่โชคดีคือไม่มีปัญหาในการหายใจ แต่ถึงอย่างนั้นความเสียหายที่มีต่ออาหารก็เกือบจะมหาศาลแล้ว ในตอนนี้เองทหารที่อยู่แนวหน้าสุดก็ได้ล้มลงไปด้วยท่าทางทรมานพอสังเกตดูอาการ ก็พบว่าเกิดฝ้าสีดำบนผิวหนังและมีไข้สูง แล้วต่อมาทหารที่ได้ไปตรวจสอบก็ได้พูดว่าเป็นอีกแล้วครับ ร่างกายอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดจำเป็นต้องได้รับการรักษา แล้วก็ได้มีคนตอบว่าเฮ้ยที่นี่ไม่มีหมอหรอกนะเวชรักษาล่ะ แล้วเขาก็ตอบว่าไม่มีผลครับ พวกพ้องค่อยๆล้มลงไปเหมือนอย่างนี้ เหล่าพลทหารของจักรวรรดิที่เห็นเช่นนั้น ก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจว่าต่อไปจะเป็นตาของตัวเองหรือเปล่า ที่ขาของทหารเหล่านั้น มีอสูรขนาดเล็กวิ่งผ่านไปมาอย่างรวดเร็ว นั่นคือหนูสีดำที่มีความยาวร่างกายไม่ถึงห้าเซนติเมตร เนื่องจากตัวตนของมันดูไร้กำลังมากๆ เหล่าทหารก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับมัน แต่ทว่ามันเป็นความคิดที่ผิดที่ใหญ่หลวงมาก หนูเหล่านั้นแหละที่เป็นตัวสาเหตุสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมา มาโลกดำโคคุโซ หนูดำนั่น คือฟอร์บอสของชั้นนี้ ผู้ปกครองแห่งโรคระบาด ที่จะโปรยโรคระบาดแห่งความตายสีดำนั่นแหละ นั่นคือคุณลักษณะที่แท้จริงของโคคุโซ เหล่าทหารจักรวรรดิก็ได้เข้าใจผิดโดยสมบูรณ์เพราะถูกดึงความสนใจไปหาสัตว์อสูรที่แข็งแกร่ง ที่เดินอย่างสง่าผ่าเผยทำให้มองข้ามหนูสีดำที่เล็ก และอ่อนแอแค่เหยียบก็ตายแล้ว นี่เองแหละ ถึงได้ไม่รู้ตัวว่าเป็นอสูรรับใช้ของโคคุโซ จึงเป็นผลทำให้ปล่อยทิ้งตัวตนที่ป่วยโรคระบาดไป หากมีผู้ที่มี skill เหมือนอย่างชินจิ ก็คงจะสามารถทำให้ชั้นนี้ไร้อำนาจได้ แต่น่าเสียดายจริงๆว่าไม่มีหมอ ที่เผอิญอยู่ในที่แห่งนั้นในเวลาที่เหมาะเจาะ การรักษาด้วยเวทมนต์มีผลเล็กน้อยมากกับโรค หากเป็นเวทมนต์เฉพาะทางก็ว่าไปอย่าง แต่เวทมนต์รักษาบาดแผลไม่มีผลอะไรต่อโรคเลย แค่ฟื้นฟูพลังกายได้ก็เต็มที่แล้ว ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เพราะการรักษาบาดแผลกับการรักษาโรคมีหลักการพื้นฐานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เดิมทีแล้วผู้ที่ใช้เวทมนต์เทวาซึ่งรักษาโรคให้หายขาดได้นั้น มีค่อนข้างน้อยมาก ว่าแต่ละประเทศจะมีสักคนหรือสองคนหรือเปล่า การจะให้มาอยู่ด้วยกันในสนามรบเป็นไปไม่ได้เลยนอกเหนือจากจะมีเรื่องอะไรพิเศษด้วยเหตุนี้ชั้นนี้จึงแพร่ขยายความตายไปทั่วด้วยเหมือนกัน ในชั้นที่ แปดสิบห้า ในป่าที่มีต้นใบไม้ร่วงเจริญเติบโต ราชาเสือผู้ยิ่งใหญ่ได้ทะยานออกไป เหล่าสัตว์อสูรที่อาละวาดตามใจชอบในชั้นอื่นๆ มารวมเป็นหนึ่งต่อหน้าราชาในชั้นนี้ เสือที่ปกคลุมด้วยสายฟ้า นามของราชาก็คือไลโดพยัคฆ์สายฟ้า กองทัพจักรวรรดิได้เปรียบจนกระทั่งไลโดได้ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่นั้นก็ยากขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นต้องตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียว ถูกผลักดันย้อนกลับไปฐานที่มั่นตรงหน้าบันไดในป่าไม้ เป็นแดนของเหล่าอสูรในสภาพที่เสียเปรียบกองทัพจักรวรรดิต้องต่อต้านอย่างต่อเนื่อง ต่อมาชั้นที่ แปดสิบหก ในเขตทะเลทราย สิ่งที่มีอยู่ล่อมแล่มคือโอเอซิสแสงอาทิตย์ก็ได้สาดส่องอุณหภูมิก็ได้เพิ่มสูงขึ้นเมื่อกลายเป็นตอนกลางคืนอุณหภูมิก็ได้ต่ำลงความหนาวเหน็บก็ได้เสียดแทงความแตกต่างของอากาศหนาวกับอากาศร้อนมากมันก็ได้ขโมยเรี่ยวแรงของทหารจักรวรรดิไปโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เลยเพราะเหตุนั้นเหล่าพลทหารของจักรวรรดิจึงคิดว่าอุณหภูมินี้แหละคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดนั่นมันก็ไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูกต้อง กับดักที่แท้จริงอยู่ที่ความเข้มข้นของออกซิเจนงูที่มีปีกโยดางูติดปีกสิ่งที่โยดาปกครองอยู่ก็คืออากาศสำหรับโยดาแล้วผู้ควบคุมส่วนผสมให้ความเข้มข้นของออกซิเจนเป็นศูนย์นั้นง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเหล่าพลทหารของจักรวรรดิที่คิดว่าสภาพร่างกายที่ไม่ดีเกิดมาจากความต่างของอุณหภูมินึกง่ายๆว่าถ้าพักสักหน่อยสภาพร่างกายก็คงจะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมและพวกเขาก็ได้เสียชีวิตไปแบบง่ายๆทั้งอย่างนั้นแล้วต่อมาชั้นที่แปดสิบเจ็ดไม่รู้เหตุใดจึงเป็นเขตแดนภูเขากว้างใหญ่ออกไปทิวทัศน์สงบทำให้เหล่าทหารนึกถึงครอบครัวขึ้นมาพอปล่อยวางจิตใจหน่อยก็นึกถึงวัยเด็กที่สนุกสนานบ้างและฝันเฟื่อนถึงเรื่องพบกับความรักบ้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายใช้เวลาไม่ถึงห้าวันลอยล่องสาเหตุของมันทำให้การปรากฏตัวของอสูรน้อยด้วยเหมือนกันที่นี้ยากที่จะรักษาความตื่นตัวเอาไว้ได้ต่างกับชั้นอื่นๆเพราะอยู่ในสภาพแบบนั้นนั่นแหละพวกเขาจึงไม่รู้สึกตัว ว่ามีคนผลัดเปลี่ยนเวรหลับไหลไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ที่ดูเหมือนว่าตื่นอยู่นั้นทั้งหมดนั่นเป็นภาพลวงตาที่ทำให้คิดไปเองแก่ในความฝันมิงแก่ขี้เศร้าเป็นตัวชักชวนเองแก่ผู้รักความสงบแย่งชิงสติของทหารไปโดยไม่มีเรียกผู้ที่ถูกชักชวนด้วยการหลับไหลของภาพลวงตาสะกดจิตของมิงจะอยู่ในสภาพหลับไหลไปโดยไม่ตื่นขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สองต่อมาชั้นที่แปดสิบแปดป่าริมแม่น้ำเป็นเขตที่อยู่อาศัยของนกไฟเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ไฟนั่นไม่ลุกลามไปหาต้นไม้มันจะตอบสนองต่อผู้ที่มีความรู้สึกเป็นศัตรูและลุกไหม้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีวันดับนกผู้ปกคลุมด้วยเปลวเพลิงเอนโจวิหกเพลิงนั่นคือชื่อของฟอร์บอสของแห่งนี้ กองทัพจักรวรรดิถูกเผาฆ่าโดยเอนโจกับเหล่านกในวงวานเหล่านั้น ต่อมาชั้นที่แปดสิบเก้าเขาวงกตที่ทำมาจากกระจก ชั้นนี้ไม่มีอิทธิพลจากพืชกระจกถูกดูแลและผิวกระจกนั้นทั้งหมดก็ถูกเช็ดถูอย่างสะอาดทางเดินก็สะท้อนกระจกทำให้เขาวงกตดูซับซ้อนขึ้นยิ่งกว่านั้นกระจกไม่มีทางแตกทำไมน่ะเหรอเพราะนั่นเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยวิชาลับที่อสูรตนหนึ่งเป็นคนใช้นั่นเองสุนัขสองบนผิวกระจกอีงามิสุนัขกระจกได้ทะยานออกไปมันสามารถวิ่งผ่านกระจกได้ตามที่คิดได้ปั่นหัวกองทัพจักรวรรดิตัวจริงของมันอยู่ในกระจกและกระจกนั่นจะสะท้อนผู้ใช้เวทมนต์ธรรมชาติกลับไปทั้งหมดสิ่งที่ยากกระทั่งการจับตัวตนที่แท้จริงคืออสูรที่เรียกว่าอีงามินั่นเองเหยื่อผู้น่าสงสารก็ค่อยถูกกินตายไปโดยอีงามิที่เพิ่มจำนวนสะท้อนที่ไร้ขีดจำกัดในกระจกในแต่ละชั้นมีฟอร์วอร์ดที่ร้ายกาจกำลังอาละวาดอยู่ถ้าเป็นอาณาเขตที่ตนเองถนัดแล้วก็ พลังที่แท้จริงของพวกมันจะแสดงออกมาได้อย่างไม่เสียดายเลย แต่ถึงอย่างนั้นกองทัพจักรวรรดิก็ต่อต้านอย่างสุดชีวิต บางครั้งปราบได้ก็มี ในตอนนั้นพวกเขาจะส่งเสียงเฮฮากันอย่างมีความสุข แต่ว่าเหล่าอสูรจะคืนชีพกลับมา คืนชีพกลับมาไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม ความจริงนั่นช่างน่ากลัวกว่าสิ่งอื่นใด พอได้ยินข่าวจากสภาพการของชั้นอื่นๆแล้ว ก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน พอรู้ว่าอย่างนั้น หัวใจของเหล่าทหารก็ได้แตกสลาย เพราะตระหนักแล้วว่าการต่อสู้อย่างไม่จบสิ้นอันสิ้นหวัง ไม่มีความหมายอะไรเลย และถ้าพูดถึงพวกที่สิ้นหวังมากที่สุดก็คือ สัตว์ภูตมารสายสัตว์อย่างลิงและกระต่ายหนูเสืองู แกะนกสุนัข นั่นคือแปดพายุหะของคุรามะ เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักเท่านั้น สัตว์อสูรเหล่านั้นคือหางของคุรามะที่กลายร่างมา พลังของแต่ละตัวเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากคุรามะทั้งนั้น ร่างที่แปดพายุหะมารวมตัวกันต่างหาก คือนิสัยที่แท้จริงของคุรามะ คุรามะในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในร่างของเด็ก แต่เป็นสาวงามถล่มประเทศ เจ้านายผู้ปกครองสัตว์อสูรพูด นั่นแหละคือไนเฮด คุรามะผู้เป็นการเดียนชั้นที่เก้าสิบต่อหน้าคุรามะคนนั้น ก็มีเหล่าเหยื่อสังเวยที่น่าสังเวชและโง่เขลามาถึงสำหรับคุรามะแล้วนั่นเป็นได้แค่เหยื่อในเขาวงกตนี่ คือการผลิตความตายออกมามากยิ่งขึ้น และแล้วในเวลาที่ผ่านไปหลายวัน ตั้งแต่ทหารของกองทัพจักรวรรดิ ห้าแสนสามหมื่นนายบุกรุกเข้ามาในเขาวงกตเรียบร้อย ผู้รอดชีวิตในเขาวงกตกลายเป็นศูนย์ ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทที่สามแล้วไว้พบกันใหม่บทหน้านะครับ